มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ สาขา1นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้มีรถมานำเสนอนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota vios 1.5E นะคะ ปี 2016 นะคะวันนี้มีมานำเสนอ 3 คันด้วยกันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 359,000 บาทเองนะคะผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 6,000 นิดๆนะคะ เนาะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็น รถ เก๋งขนาดเล็กเนาะ ก็จะเป็นเจ้า Vios นะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของตาไฟนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ติดที่กระจกตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ รอบๆคันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ คุณลูกค้า เนาะรถเราได้มานะคะ เป็นรถคัดสรรคุณภาพเกรด A นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำไม่มีนะคะนะเราไม่นำเข้ามานะคะ แล้วก็อุบัติเหตุหนักเราก็ไม่เอาเข้ามานะคะ เราคัดสรรรถดีๆเกรด A มาไว้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ค่ะเจ้า Vios นะคะ วันนี้เอามานำเสนอ 3 คันด้วยกันนะคะ เป็นปีเดียวกันโฉมเดียวกันนะคะ ให้ดูนะคะ สวยๆเลย ค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวพาดูภายในกันค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัว E นะคะ เบาะผ้าเดิมๆนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าอันนี้ไม่เก็บความร้อนนะคะ เวลาเราจอดตากแดดนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ Auto พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ประตูนะคะ ตัวนี้ข้างในก็จะได้เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำ นะคะ เป็นไงบ้างคะพาชมกันแล้วนะคะ สำหรับเจ้า Vios นะคะ รถเดิมๆสวยๆนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามา ดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ถัดจากซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 50 เมตรนะคะค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์แพตตี้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 ค่ะ 0971126820 ค่ะ ค่ะวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้มีรถมานำเสนอนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota vios 1.5E นะคะ ปี 2016 นะคะวันนี้มีมานำเสนอ 3 คันด้วยกันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 359,000 บาทเองนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 6,000 นิดๆนะคะ เนาะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็น รถ เก๋งขนาดเล็กเนาะ ก็จะเป็นเจ้า Vios นะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของตาไฟนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ติดที่กระจกตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ รอบๆคันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ คุณลูกค้า นะรถเราได้มานะคะ เป็นรถคัดสรรคุณภาพเกรด A นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำไม่มีนะคะนะเราไม่นำเข้ามานะคะ แล้วก็อุบัติเหตุหนักเราก็ไม่เอาเข้ามานะคะ เราคัดสรรรถดีๆเกรด A มาไว้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ค่ะเจ้า Vios นะคะ วันนี้เอามานำเสนอ3คันด้วยกันนะคะ เป็นปีเดียวกันโฉมเดียวกันนะคะ ให้ดูนะคะ สวยๆเลย ค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวพาดูภายในกันค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัว E นะคะ เบาะผ้าเดิมๆนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าอันนี้ไม่เก็บความร้อนนะคะ เวลาเราจอดตากแดดนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ Auto พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ประตูนะคะ ตัวนี้ข้างในก็จะได้เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำ นะคะ เป็นไงบ้างคะพาชมกันแล้วนะคะ สำหรับเจ้า Vios นะคะ รถเดิมๆสวยๆนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามา ดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ถัดจากซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 50 เมตรนะคะค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์แพตตี้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 ค่ะ 0971126820 ค่ะ ค่ะวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ